これは。来たな。パワーボンドを手札へ。なんだと。魔法カードパワーボンド発動。
ก็เรียกว่าน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับใครหลายๆคนเลยครับ ใน Yu-Gi-Oh! Go Rush ครับตอนที่ ห้าสิบหก ครับ ตัวละครหลักอย่างโอโดยูฮิครับ ได้มีการเอาการ์ดในตำนานกลับมาใช้นะครับ นั่นก็คือตัวของการ์ดเวทมนต์ Power Bond นั่นเองครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ครับเรียกว่า Duelist วัยกลางคนครับ น่าจะยังไม่แก่เนาะรู้จักการ์ดใบนี้ดีเลยครับว่ามันคือการ์ดอะไรนะสำหรับ Power Bond นะ ซึ่งในไหนครับก็เป็นการฉลองที่ตัวของโอโดยูฮิครับได้มีการเอา Power Bond มาใช้ครับ ผมก็จะมาทำการพูดคุยครับขุดคุยเกี่ยวกับการ์ด Power Bond ในอนิเมะ Yu-Gi-Oh นะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพูดเฉพาะอนิเมะนะ เพราะตัวผมไม่ค่อยได้ตามมังงะหรือแม้แต่การ์ดจริงผมก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็เราไปฟังประวัติของการ์ด Power Bond กันหน่อยดีกว่าครับ ไปกันเลย โดยตัวของการ์ดเวทมนต์ Power Bond ใบนี้นะครับ จะถูกใช้งานในอนิเมะ Yu-Gi-Oh ครับแค่ สอง ภาคเท่านั้นนะ โดยภาคแรกครับก็คือตัวของ Yu-Gi-Oh จี เอ็กซ์ ที่เป็นภาคแรกที่มีการใช้งาน Power Bond แล้วก็ภาคล่าสุดครับอย่าง Yu-Gi-Oh Go Rush ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบ Rush Duel นะก็คือจะเป็นการฉบับ Rush Duel อ่าก็จะมีการใช้งานแค่สองภาคนี้เท่านั้น ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ก็คงจะเป็นแค่แบบพวกตัวประกอบมาถือไว้นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้มีตัวประกอบภาคไหนหรือเปล่าถือการ์ด Power Bond ไว้นะ ถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะ แต่ที่ผมจำได้เนี่ยไม่มีเลยนะ Power Bond ผมมาแค่สองภาคจริงๆครับ คือภาค จี เอ็กซ์ กับภาคของ Rush Duel ก็คือภาค Go Rush โดยตัวของ Power Bond ครับจะถูกใช้งานในอนิเมะครั้งแรกเนี่ยใน Yu-Gi-Oh จี เอ็กซ์ ตอนที่ แปด ครับ ซึ่งคนใช้ครับก็คือตัวของไคเซอร์ โดยตอนนี้ครับก็จะเป็นตอนที่ไคเซอร์สู้กับตัวของจูไดเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอจำได้นะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จูไดแพ้เนาะ ถ้าเรานับไทม์ไลน์ตามอนิเมะที่ฉายออกมา แต่ถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยตัวของ Power Bond ครับจะปรากฏตัวครั้งแรกครับในตอนที่ เจ็ด ซึ่งจะเป็นการ์ดของโชนะ แต่ตัวของโชเนี่ยไม่ได้มีการใช้งานตัวของ Power Bond นะ แค่มาถือไว้ในมือเฉยๆ แล้วก็จะมีการเล่าอดีตเกี่ยวกับปมของโช ตัวของไคเซอร์ แล้วก็ Power Bond นะ จะมีการเล่าอดีตของโชนั่นเอง ซึ่งในอนิเมะ Yu-Gi-Oh จี เอ็กซ์ ครับ ตัวของ Power Bond เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบ คือมันชื่อ Power Bond เหมือนกัน แต่จะคนละรูป แล้วก็คนละเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะ ตัวตัวของ Power Bond ใบแรกครับ ตัวที่ไคเซอร์มาใช้ช่วงต้นเรื่องนะ ผมขอเรียกมาว่าใบแรกแล้วกัน ตัวของใบแรกครับ มีความสามารถทั้งหมดสามอย่างครับ เอฟเฟกต์แรกครับ การ์ดเนี้ยมันจะถือว่าชื่อฟิวชั่น หรือคือยูโกถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยครับไอ้ Power Bond ใบแรกเนี่ยมันสามารถเล่นคู่กับการ์ดที่มีความสามารถเกี่ยวกับพวกฟิวชั่นได้ ก็ถือว่าแปลกดีครับ ผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันมี skill นี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองครับจะเป็นการรวมร่างเนอะก็ให้ใช้วัตถุดิบครับจากบนมือหรือบน field ก็ได้ครับทำการรวมร่างเพื่อเรียก monster เผ่าเครื่องจักรจาก extra deck ลงมา ซึ่ง monster ที่เรียกมาเนี่ยจะพลังโจมตีคูณสองครับอ่าก็คือกลายเป็นสองเท่า แล้วก็อีกความสามารถครับในช่วง end phase ผู้เล่นที่ควบคุม monster ที่เรียกมาจากเอฟเฟกต์เนี่ยจะต้องรับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้น หมายความว่าเอฟเฟกต์ตรงข้อเสียนะครับ ถ้า monster ตัวนั้นน่ะ ไม่ได้อยู่บน field ในช่วง end phase เราจะไม่เสีย life ครับ มันเคยมีตัวอย่างให้เราเห็นแหละครับ ก็คือตอนที่ไคเซอร์สู้กับคามิล่าครับที่เป็นเจฟแวมไพร์เนาะซึ่งตอนนั้น Power Bond ของไคเซอร์เนี่ยยังเป็นการ์ดเก่าอยู่ยังเป็นฉบับแรก ตอนนั้นครับไคเซอร์ใช้คายฟิวชั่นครับหรือปลดฟิวชั่นเนี่ยเพื่อหลบ damage ได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อดีของ Power Bond ใบแรกเนาะโดยตัวของ Power Bond ใบแรกเนี่ยมีแค่ในอนิเมะนะไม่มีในการ์ดจริงอ่ะถ้ามีก็น่าจะเป็นการ์ดปลอมแหละถ้าผมเดานะ ต่อมาแล้วครับตัวของ Power Bond ใบที่ สอง ซึ่ง Power Bond แบบที่สองเนี่ยจะถูกใช้งานครั้งแรกครับใน Yu-Gi-Oh! G ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะเป็นตอนที่ไคเซอร์สู้กับจูได และก็หลังจากนี้ครับตั้งแต่ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป Power Bond ทั้งหมดครับจะถูกเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดเลยไอ้ Power Bond แบบแรกเนี่ยจะถูกตัดทิ้งแล้วเราจะไม่เห็นอีกต่อไปแล้วอ่ะแต่ถ้าเป็นฉากย้อนอดีตครับอย่างตอนที่โยฮันสู้กับยูเบลครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ตอนที่ไคเซอร์ครับสู้กับยูเบลโยฮัน มันจะมีฉากที่จูไดนึกย้อนอดีตอยู่ครับซึ่งมันจะมีฉากที่นึกย้อนอดีตไปตอนแรกที่มาสู้กัน ซึ่งตอนนั้นอ่ะ Power Bond ครับจะเป็นแบบแรกอยู่อ่ะคือถ้าเป็นฉากย้อนอดีตครับจะเป็นแบบแรกอยู่นะ ก็ตัวของ Power Bond แบบที่สองเนี่ยจะมี skill แค่สองอย่าง ก็คือมันจะตัด skill ที่ถือว่าชื่อยูโกทิ้งไปอ่ะก็เหลือแค่สองอย่างแล้ว เอฟเฟกต์แรกครับก็เหมือนกันเหมือนกันนะก็คือการรวมร่าง monster เผ่าเครื่องจักรโดยใช้วัตถุดิบครับจากบนมือหรือบน field ก็ได้เราเรียกลงมา ซึ่ง monster ที่เรียกมาด้วยเอฟเฟกต์เนี่ยครับจะพลังโจมตีครับเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของตัวนั้น ก็อันนี้จะแตกต่างนิดหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยมันจะกลายเป็นสองเท่า แต่ถ้าเป็นแบบที่สองเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ Original Attack ก็คล้ายๆกันแหละ <laughs> แต่ที่ต่างกันชัดเจนครับจะเป็นเรื่องข้อเสีย ข้อเสียของ Power Bond แบบที่สองเนี่ยก็คือผู้เล่นที่สั่งใช้งานการนี้ครับ จะต้องรับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ที่เรียกลงมา เท่ากับว่าถ้าเป็น Power Bond ใบแรกเนี่ย ถ้าคุณเอา monster ตัวนั้นน่ะออกไปจาก field ได้ คุณจะไม่เกิดความเสียหาย แต่ถ้าเป็น Power Bond ใบที่สองเนี่ยถึงคุณเอา monster ตัวเนี้ยที่เรียกมากลับเข้า deck ไปอ่ะคุณก็ยังโดน damage อยู่ดี ซึ่งตรงนี้ครับจะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วก็คือตอนที่ ไคเซอร์ครับสู้กับยูเบลโยฮันอ่ะเกือบเรียกผิดอีกแล้วยูเบลโยฮันครับตอนนี้ครับไคเซอร์ครับจะมีการใช้ตัวของการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อว่า Cybernetic Zone ซึ่งไอ้ Cybernetic Zone เนี่ยมันจะ remove Cyber End ออกไป แล้วก็ชุบกลับมาใน End Phase อ่ะซึ่งถ้าเป็น Power Bond ใบเก่าครับคุณจะไม่โดนความเสียหายนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็น Cyber End ตัวใหม่ มันจะไม่โดนความเสียหาย แต่ถ้าเป็น Power Bond แบบที่สองเนี่ยคุณเนี่ยคุณจะต้องโดน damage อยู่ดี เพราะว่ามันเขียนชัดเจนครับว่าผู้เล่นที่สั่งใช้งานการเนี้ยจะต้องโดนความเสียหาย อันนี้ก็เรียกว่าน่าเสียดายครับ เพราะถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยเราสามารถหลบได้ไง โดยตัวของ Power Bond แบบที่สองเนี่ยก็มีลงหลายบล็อกนะถ้าพูดตามตรง แต่ถ้าเอาเป็นบล็อกแรกจริงๆของ Power Bond แบบที่สองเนี่ยครับจะถูกลงในบล็อกที่ชื่อว่า Cybernetic Rebellion อ่ะซึ่งบล็อกนี้ครับจะมาในปี สองพันห้า เนอะจะเป็นหน้ากล่องเป็นตัวของ Cyber End Dragon ก็เรียกว่าเก่านะ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วสำหรับบล็อกนี้เนาะ ส่วนอีกภาคครับที่มีการใช้ตัวของ Power Bond นะก็คือ Yu-Gi-Oh ภาคล่าสุด Yu-Gi-Oh Go Rush นั่นเอง ซึ่งจะเป็น format แบบ Rush Duel เนอะโดยตัวของ Power Bond ใน Rush Duel เนี่ยจะเป็นการ์ด Legend เนอะก็คือใส่ได้แค่ใบเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ย การ์ด Legend ของ Rush Duel เนี่ยมันจะใส่ได้ชนิดละใบและก็คือ monster ใบหนึ่งเวทใบหนึ่งแล้วก็กับดักใบหนึ่งเท่ากับว่า deck เราจะมี Legend สูงสุดสามใบนั่นเอง ก็เอฟเฟกต์ Power Bond ครับค่า cost ไม่ต้องจ่ายครับไม่มีค่า cost เนอะอันนี้เพื่อใครงงนะตัวของ Rush Duel เนี่ยการ์ดมันจะมีแบบเขียนชัดเจนครับว่าต้องจ่าย cost ก่อนถึงใช้เอฟเฟกต์ได้ เอฟเฟกต์ของ Power Bond ครับทำการ fusion monster เผ่าเครื่องจักรครับโดยใช้วัตถุดิบครับจากบนมือหรือบน field หรือรวมกันก็ได้ครับส่งสุสานเนอะเราเรียกมา ซึ่ง monster ที่เรียกมาครับจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้น และก็ในช่วง end phase ครับผู้เล่นจะต้องรับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตี monster ที่เพิ่มขึ้นมาจากเอฟเฟกต์นี้ ก็จะคล้ายๆตัวของ Power Bond ใบที่สองในโลก จี เอ็กซ์ เนอะอ่าคล้ายๆกันเลยโดยตัวของ Power Bond ใน Rush Duel เนี่ยจะถูกลงบล็อกครั้งแรกก็คือตอนบล็อกที่ชื่อว่า Overrush Pack ซึ่งไอ้บล็อกเนี่ยมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าตัวของโอโดยูฮิจะเอากลับมาใช้ ซึ่งผมก็เปิดเลยนะบล็อกนี้ ผมเปิดหาตัวของ Seven Road Overrush แต่แม่งไม่ได้ โอเคครับ ต่อมาเราก็มาพูดถึงตัวละครในอนิเมะ Yu-Gi-Oh ครับ ที่มีการใช้ Power Bond เนอะว่ามีใครกันบ้าง และก็แต่ละคนเนี่ยใช้ Power Bond ครับ เรียกตัวอะไรลงมาบ้างนะ ก็เริ่มจากตัวละครตัวแรกก่อนเลยครับ ซึ่งก็ต้องเป็นคนนี้แหละก็คือตัวของไคเซอร์ หรือเฮลไคเซอร์ หรือจะเรียกว่ามารุฟุจิเรียว อันนี้ก็แล้วแต่นะ เรียกได้หมดเลย เพราะว่าพี่แกมีหลายชื่อ โดยตัวของไคเซอร์ครับใช้ Power Bond เนี่ยเรียก monster fusion เผ่าเครื่องจักรมาอยู่ทั้งหมดสองตัวนะ โดยเริ่มจากตัวแรกก่อน ซึ่งตัวแรกตัวนี้ครับเรียกว่าเป็น iconic ของไคเซอร์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Cyber End Dragon ครับ เป็นไซเบอร์สามหัว วิธีเรียกก็คือใช้ monster Cyber Dragon สามตัวในการรวมร่างเนอะ โดย Cyber End ครับพลังโจมตีจะอยู่ที่ สี่พัน เท่ากับว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์ Power Bond เรียกมาเนี่ยจะกลายเป็น แปดพัน แล้วก็ Cyber End ครับจะมีความสามารถโจมตี monster ตั้งการครับจะตีทะลุ def อ่าก็คือ แปดพัน ตีทะลุ def ได้ ถือว่าเก่งมากนะ โดยตัวของ Cyber End เนี่ยจะถูกใช้งานครั้งแรกครับในตอนที่สู้กับจูไดรอบแรกเลย ก็เอาตัว Cyber End ครับ แปดพัน ตีใส่มัดโมแบนนะจูไดก็แพ้เลย <laughs> ก็ทำให้มัดโมแบนครับเป็นตัวแรกที่ทำให้จูไดแพ้ <laughs> ณตอนนั้นนะ ซึ่งตัวของ Cyber End บวก Power Bond เนี่ยไคเซอร์ใช้บ่อยมากครับสำหรับตัวของคู่นี้
マジックカードパワーボンド発動。さん体のサイバードラゴンを墓地に送り、サイバーエンドドラゴン召喚。
ตัวต่อมาครับที่ไคเซอร์ใช้ Power Bond เรียกมานะครับ ก็คือตัวของ Cyber Twin Dragon เป็นไซเบอร์สองหัว ตัวนี้ครับวิธีแรกคือใช้ Cyber Dragon สองตัวในการรวมร่าง ซึ่งตัวนี้พลังโจมตีครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถ้าเรียกมาจาก Power Bond ก็จะกลายเป็น ห้าพันหกร้อย แล้วก็ตัวของ Cyber Twin ครับมีความสามารถสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งในหนึ่ง Battle Phase ก็ถือว่าแรงนะ ห้าพันหกร้อย ตีได้ สอง รอบ โดยตัวของ Cyber Twin ครับที่เล่นคู่กับ Power Bond เนี่ยในอนิเมะจะโผล่มาแค่ครั้งเดียวครับ คือตอนที่ไคเซอร์สู้กับเอส ซึ่งก็เอามาแพ้นะ <laughs> เรียกว่าเอามาโดนยิง spark กันเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงเลยแต่ตอนนั้นก็น่าเสียดายครับสำหรับ Cyber Twin นะทั้งที่จริงผมว่ามันเก่งนะ เอามาเล่นคู่กับ Power Bond เนี่ย
そしてスパークガンのエフェクト発動。サイバーツインドラゴンを守備表示に変更。
ママ、あのモンスター、あの人のペットみたい。
แล้วก็ตัวละครตัวต่อมาครับ ตัวละครที่สองครับ ที่มีการใช้งาน Power Bond นะครับ นั่นก็คือตัวของมารุฟูจิโช ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นน้องชายของไคเซอร์นั่นเอง และก็ไคเซอร์เนี่ยจะเป็นคนมอบตัวของ Power Bond เนี่ยให้กับโชเองเลยนะ ถ้าเราอ้างอิงจากคำพูดของโชตอนเด็กนะ โดยมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่โชใช้เรียกมาจาก Power Bond ครับ จะมีทั้งหมด สาม ตัวเนอะ ก็เยอะกว่าไคเซอร์ตัวหนึ่งเนอะ มาครับ เราก็มาเริ่มจากตัวแรกกันก่อน ตัวแรกครับก็คือตัวของ ยู โฟ Roid Fighter ซึ่งตัวนี้ครับในอนิเมะเนาะจะใช้ Tempester กับตัวของ ยู โฟ Roid ครับทำการฟิวชั่นกันเนอะ ซึ่งตัวนี้ครับพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันไม่มีนะครับ แต่มีความสามารถครับ การเนี้ยครับที่ใช้แบบ fusion summon มาครับ จะได้รับพลังโจมตีและก็พลังป้องกันครับ ดั้งเดิมเท่ากับผลรวมพลังโจมตีของมอนสเตอร์สองตัวครับที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการเรียก ก็เทมเพสเตอร์ครับ สองพันแปดร้อย ยูโฟ ร้อย หนึ่งพันสองร้อย ครับ ก็เป็น สี่พัน เนอะอ่ะแล้วก็บวกกับ Effect Power Bond ครับ จะกลายเป็น แปดพัน นั่นเอง ซึ่งตัวของ ยู โฟ Roid Fighter นี่ก็โผล่มาแค่ตอนเดียวครับ ก็คือตอนที่จูไดกับโชครับ tag duel สู้กับพี่น้องวงกตอ่าเป็นตัวละครจากภาค Duel Master เนอะซึ่งพี่น้องวงกตครับเขาก็มากับ deck ใหม่ของเขานะ นั่นก็คือ deck ออคัตบวกกับ Element Unit นั่นมันเกมหมาอย่าไปสนใจครับทุกคน แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวที่โชใช้ Power Bond เรียกมาครับ ตัวที่สองครับ ก็คือตัวของแพไซลอยนั่นเอง ซึ่งแพไซลอยครับจะเป็น monster จักรยาน โดยวัตถุดิบของมันครับก็คือใช้ไซลอยสองตัวในการรวมร่าง ก็เอาจักรยานสองตัวครับมารวมเป็นจักรยานตัวเดียวพลังโจมตีของแพไซลอยครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าใช้ Power Bond เรียกมาครับก็จะกลายเป็น สามพันสองร้อย ก็ถือว่าเยอะนะ โดยแพไซลอยครับมีความสามารถก็คือสามารถโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ยมันจะต้องเสียพลังโจมตีห้าร้อยนะอ่าก็คือลดตัวเองห้าร้อย แต่ถ้าเป็นการ์ดจริงเนี่ยมันไม่ลดห้าร้อยครับก็คือเข้าเต็มๆเลย แพไซลอยที่เล่นคู่กับ Power Bond เนี่ยจะโผล่มาแค่ครั้งเดียวครับ คือตอนที่โชสู้กับไคเซอร์เนาะ แล้วก็เกือบไม่ได้ใช้นะบอกไว้ก่อน เพราะตอนนั้นน่ะโชไม่ได้เอา Power Bond ใส่ deck นะ แต่ตัวจูไดเนี่ยมันแอบไปหา Power Bond ครับที่ห้องโชเนาะ แล้วก็แอบใส่เข้าไปใน deck อ่าก็เกือบไม่ได้ใช้แล้วนะโช <laughs> สำหรับแพไซลอย
ドロー。
そのカードが、パワーボンドがお前を選んだんだぜ、ショー。
และก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ ตัวที่โชใช้ Power Bond เรียกมานะครับ นั่นคือตัวของ Cyber Dark Dragon นั่นเอง โดย Cyber Dark Dragon ครับ เกิดจากการรวมร่างของ Cyber Dark Horn Cyber Dark Eight แล้วก็ Cyber Dark Q สามหน่อ Cyber Dark ทำการรวมร่างกันเนอะ โดยตัวของ Cyber Dark Dragon เนี่ยพลังโจมตีครับตั้งต้นอ่ะมีแค่พันเดียวเองนะ คือถึงเรียกมาจาก Power Bond เนี่ยก็กลายเป็น สองพัน ไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ตัวของ Cyber Dark Dragon เนี่ยมันมี skill ปั๊มพลังของมันเองอยู่แล้ว ก็จะทำให้เยอะขึ้นไปอีก โดยตัวของ Cyber Dark Dragon ครับมีความสามารถถ้าใช้แบบพิเศษใช่ไหมลงมาบน field เราสามารถเอา monster เผ่ามังกรครับในสุสานตัวหนึ่งครับมาเป็นการ์ดอาวุธให้ตัวนี้ได้ อ่ะและก็ตัวนี้ครับมีความสามารถครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยต่อจำนวน monster ในสุสานของเรา และก็ความสามารถสุดท้ายครับถ้าการเนี้ยจะถูกทำลายจาก battle ใช่ไหมสามารถทำลายอาวุธแทนการถูกทำลายได้ โดยตัวของโชครับจะใช้ Power Bond เนี่ยเล่นคู่กับ Cyber Dark Dragon แค่ตอนเดียวเหมือนกับตัวอื่นๆเนอะนั่นคือตอนที่โชครับสู้กับตัวของมาโคโตะซึ่งมาโคโตะเนี่ยมันจะเล่น deck Psycho Shocker มันมาเพื่อถล่มสำนักตัวของไซเบอร์ถ้าจะไม่ผิดนะซึ่งตัวมาโคโตะเนี่ยตอนแรกมันจะมาสู้กับไคเซอร์ก่อนแต่ไคเซอร์เนี่ยร่างกายมันไม่ไหวมันสู้ไม่ไหวแล้วทำให้โชครับสานต่อพี่ชายครับโดยการสู้แทนมาโคโตะนั่นเองซึ่งในตอนนี้ก็จะมีการที่โชว์ครับเอา deck ตัวเองครับ deck ลอยเนอะผสมกับ deck ไซเบอร์ของพี่ชายด้วยนะอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะเดินตามรอยจูไดไปนะเพราะว่าจูไดก็จะมีการเล่น deck เฟลแมนบวกกับเนออนนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าระหว่างไซเบอร์บวกลอยกับเฟลแมนบวกเนออสอันไหนมันดูดีกว่ากันวะ <laughs> ตัวตัวผมคิดว่า deck โชว์น่าจะดีกว่ามั้งในความคิดผมนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดของโชว์นะที่เรียกมาจาก Power Bond ก็มีทั้งหมดสามตัวนั่นเอง
いでよ、外国竜サイバーダークドラゴン。パワーボンドの効果により、その攻撃力はもともとの攻撃力分アップ。
และแล้วเราก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นผู้ใช้ Power Bond นะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากทำคลิปนี้เนาะนั่นก็คือตัวของโอโดยูฮิจาก Yu-Gi-Oh! โกลัสนั่นเองครับซึ่งตัวของพี่แกเนี่ยชื่อยูฮินะอย่าออกเสียงผิดนะทุกคนปัจจุบันเนอะ monster ที่ถูกเรียกมาจาก Power Bond เนี่ยมีแค่ตัวเดียวครับนั่นก็คือตัวของ Joystick Killer Stinger จะเป็น monster fusion ครับที่รูปร่างเหมือนผึ้งไม่สิมันคือผึ้งเลยแหละ <laughs> มันเป็นเครื่องจักรผึ้งเนอะซึ่งตัวนี้ครับวัตถุดิบในการเรียกเนี่ยจะใช้อยู่สองตัวคือตัวของ Joystick Spike Centipede กับตัวของ Joystick Arch Scorpio ซึ่งสองตัวนี้ก็เป็นสัตว์มีพิษทั้งคู่เลยนะเรียกว่า Killer Stinger พิษน่าจะแรงมาก <laughs> ก็ตัวของ Killer Stinger ครับมีความสามารถอยู่อย่างเดียวนะ แต่ก่อนจะใช้งานเนี่ยต้องจ่ายค่าคอร์สก่อน หรือใครจะเรียกว่าเงื่อนไขการใช้งานก็ได้นะ แล้วแต่ก็เงื่อนไขการใช้งานครับ ก็คือให้ส่งการ์ดใบบนสุดของเราหนึ่งใบลงสุสานเพื่อใช้งาน effect effect ก็คือทำให้ monster ศัตรูทุกใบครับพลังโจมตีลดลง เจ็ดร้อย ตามจำนวน monster ที่ศัตรูควบคุมอยู่จนจบ turn จากนั้นครับจะเพิ่ม life ของเราครับตามจำนวน monster ศัตรูคูณด้วย เจ็ดร้อย ก็ในระบบ Rush Duel เนอะมันมีแค่ สาม โซน สูงสุดก็คือ สองพันหนึ่ง เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็คือสูงสุดและลดพลังอีกฝ่ายลง สองพันหนึ่ง เพิ่ม life ตัวเอง สองพันหนึ่ง Joystick Killer Stinger เนี่ยพลังโจมตีครับจะอยู่ที่ สามพัน เนอะถ้าเรียกมาจาก Power Bond ครับก็จะกลายเป็น หกพัน นั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนอะ โดยตัวของ Joystick Killer Stinger ที่เรียกคู่กับ Power Bond เนี่ยก็จะมาโคมาครั้งแรกในตอนที่ ห้าสิบหก เนอะใน Yu-Gi-Oh! Go Rush ก็เป็นตอนล่าสุดที่ผมดูเนอะ ซึ่งหลังจากนี้ครับผมก็จะเป็นการ spoil เกี่ยวกับเนื้อหา Yu-Gi-Oh! Go Rush ตอนที่ ห้าสิบหก นะ ซึ่งตัวของยูฮิเนี่ยครับเรียกว่าแปลกกว่าชาวบ้านเขาครับ เพราะว่าพี่แกครับใช้ Power Bond ครั้งแรกครับ แต่ไม่ชนะครับ พี่แกแพ้ครับ <laughs> ไม่เหมือนตัวของไคเซอร์หรือโชครับที่มาใช้ครั้งแรกแล้วมาชนะนะ
お前はここで終わりだ。トリニティバイブレーション。
แต่อันนี้เราก็โทษพี่แกไม่ได้นะ เพราะว่าตัวศัตรูที่สู้ด้วยเนี่ยค่อนข้างเก่ง และพี่แกค่อนข้างเสียเปรียบนะ โดยตัวของศัตรูที่สู้ด้วยเนี่ยมันชื่อว่าเทโมโลเฟเซอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมออกเสียงไม่ค่อยชัดนะ ซึ่งตัวนี้ครับมันเป็นน้องชายของลูคเฟเซอร์ ซึ่งไอ้ลูคเฟเซอร์เนี่ยมันน่าจะเป็นบอสใหญ่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตมันจะมีบอสที่ใหญ่กว่าเฟเซอร์มาหรือเปล่าครับ ตัวของลูคเฟเซอร์เนี่ยมันเป็นบอสใหญ่เลย แล้วตัวของเทโมโลมันเป็นน้องชายใช่ไหมก็น่าจะเป็นอันดับสองประมาณนั้น และก็ในตอนนี้ครับจะเป็นการ duel ครั้งแรกของเทอร์โมโลเฟเซอร์ด้วยนะ บอกไว้ก่อน ซึ่งพี่แกก็มีการ์ด Maximum Summon นะ ก็คือมันจะเอา monster สามตัวมาต่อกันนะ Maximum Summon จะเป็นระบบของ Rush Duel โดยตัวของ monster ที่มันใช้เนี่ยไอ้ Maximum ของมันเนี่ยค่อนข้างเก่งนะพูดตามตรง มันมี skill ปั๊มพลัง ที่แบบปั๊มพลังโคตรเยอะหนึ่ง skill แล้วก็ skill ที่สามารถทำลาย monster ศัตรูได้ แล้วก็มี skill ที่ผมคิดว่าค่อนข้างโกงสุดแล้ว คือจ่าย life point ห้าร้อยเพื่อหยิบการ์ดกับดักสองใบขึ้นมือ แต่จะเป็นการเจาะจงนะ อาจจะเป็นการเจาะจงไม่ได้เลือกได้ตามใจชอบ แต่โดยรวมก็ถือว่าเก่งนะพูดตามตรง ซึ่ง X Maximum มันจะต่อกันเป็นใบเดียวใช่ไหมทำให้ตัวของ Joystick Killer Stinger เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบครับ เพราะว่า Joystick Killer Stinger ครับ มันต้องเจออีกฝ่าย monster เยอะๆถึงจะได้เปรียบ อย่าง skill ลดพลังของมันนะก็ลดเจ็ดร้อยตามจำนวน monster ศัตรู แต่ Maximum Summon มันจะถือว่าเป็นตัวเดียว ถึงมันจะมีสามใบก็เถอะ แต่มันจะถือว่าเป็นตัวเดียว และก็แน่นอนครับว่าการ heal life เนี่ยมันก็ heal แค่เจ็ดร้อยเพราะว่า Maximum Summon ครับถือว่าเป็นแค่ตัวเดียว มันไม่นับเป็นสามตัว มันค่อนข้างเสียเปรียบครับ Joystick Killer Stinger เนี่ยไม่ควรเรียกมาในตอนนี้สุดแล้ว skill คือมันสู้ไม่ได้ Maximum ไม่ได้เลย มันเสียเปรียบมาก และก็อีกอย่างก็คือบทครับค่อนข้างอวยให้ยูฮิแพ้ครับ ถ้าใครดูโกลัสมาครับจะรู้ว่าตอนนี้อวยให้ยูฮิแพ้มาก มันจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในอนาคตนะ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ spoil แล้วกัน เพราะว่า มันค่อนข้างนอกเรื่องเกี่ยวกับ Power Bond นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Power Bond เลย ก็จะเล่าแค่ Power Bond นะสำหรับคลิปนี้อ่ะซึ่งจริงๆผมก็หวังว่าตัวของยูฮิครับจะเอา Power Bond กลับมาใช้อีกนะ เพราะว่าตัวของ Killer Sticker เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ Ace Monster นะ มันไม่ถึงขั้นเป็น Ace Monster ในความคิดผม เพราะตัวของ deck ยูฮิเนี่ย ถ้าเอาแบบ Ace พื้นฐานของมันครับ จะคือ Joystick Rex มันจะเป็นไดโนเสาร์เนอะซึ่งปัจจุบันเนี่ยร่างฟิวชั่นของ Joystick Rex มันมาแล้วนะ แต่มันเป็นตัวที่รวมร่างกับตัวของ Bluetooth Dragon ซึ่งไอ้ Bluetooth Dragon เนี่ยมันไม่ใช่การ์ดของยูฮินะ มันเป็นการ์ดของยูอามุ ง่ายๆตัวเนี้ยค่าตัวมันแพง ก็คิดว่าน่าจะโผล่มาอีกสักครั้งตอนจบมักได้เดา แล้วก็พี่แกจะมีฟิวชั่นอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือตัวของทามาโปะซึ่งมันจะเป็นไข่นะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ออกมาเพื่อความน่ารักนะ ก็ไม่ถึงขั้นเป็น Ace Monster นะ แต่จริงผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะ อ่า แต่ก็ไม่น่าจะใช่ Ace Monster เท่าไหร่ ก็หวังว่าอนาคตนะพี่แกจะมีการโชว์ฟิวชั่นตัวใหม่นะ และก็ใช้ Power Bond อีกครั้งหนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยยูฮิครับมีฟิวชั่นสามตัวแล้ว ซึ่งถือว่าเยอะกว่าชาวบ้านเขานะถ้าพูดตามตรง เพราะตัวของ ยู ดี เอฟ มันก็มีแค่สองตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ มีแค่สองตัวเอง พี่แกมีสามใบแล้ว ก็ถือว่าเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนอะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ ก็คงพูดเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ